ผมมองอยู่ที่ปลาดูดทำไมมันขึ้นลงช้าจังวะ
โน่นแล้วโน่นแล้วฝั่งโน้น
ปลาอหยัง
มาดู
ชะโด
สั่งเลยนะสั่งเลยนะสั่งขึ้นฝั่งนั้นนะ
ไหนพี่ซ้ำเพื่อนนั่นน่ะ
สั่งขึ้นฝั่งนั้นนะ เอาชัวร์เอาชัวร์
เออหุยรอดรอดมาทั้งพี่แล้ว
โอ้ยตัวใหญ่กว่าพี่แจ็คอยู่ โอ้ยผมติดไม่ดีจริงๆด้วยพี่
ไม่ดีเหรอ
ไม่ดี
นั่นพี่ซ้ำไปแล้วนั่น มันมินน่ะ
เอาขึ้นฝั่งนั้นแหละ
มินมินนึงเนี่ย
ฝั่งนี้เอาขึ้นมาได้
โอ้บักไงเลย
สามกว่า สามหน่อยๆผมติดไม่ดีว่าแล้วมันทำไมดึงแปลกๆของพี่แจ็คติดดีไหม
เอาฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้แล้วโอ้ย เอาดีเต็มเต็มเลย ขอข้างหลังเลยโอ้ใหญ่กว่าเยอะ
ยกได้บ่น่ะ
ดึงขึ้นดิทางนั้นน่ะ
ยกได้บ่น่ะ
ผมไม่ดึงนะ ลูกผมไม่ดึง
ยกโอ้ยคือมินทั้งสองเด้อ
เออพี่แจ็ค
โอ้ยมันขวางแล้ว
เอาขึ้น ดึงขึ้นได้ปะ
ซ้ำไหมพี่
ซ้ำบ่
ซ้ำนะ
ครับ
ซ้ำขึ้นมาเลย
ไปสิซ้ำถือบ่ละปืนศูนย์น่ะ
เอาหัวเลยพี่
เอาตัว
ปืนศูนย์ก็สิซ้ำถือบ่เนี่ย
อ่ะโอเคเข้าหัว
โอเค
ตัวอะไรทีนี้
ดึงเส้นพี่แกนั่นแหละไม่ดึงเส้นเราหรอกเส้นเราหลุดแท้ โอ้นึกว่าปลาดูด
โอ้ ปลาดูอะไรอย่างนี้
มาแล้วครับ
สามกว่า35 36
ตายแล้วปลาตัวนี้ <laughs> ไม่ได้ดิ้นเลย
โอ้ นึกว่าปลาดูดนะผมเลยไม่ยิง
โดนแล้วพี่น้อง
ปลาเขาแต่เราที่ครับ
ตัวที่สาม
โอ้โหลูกดอกใครเนี่ยของพี่แจ็คเหรอ
ไม่ใช่ของลูกพี่เขา
งอขนาดนี้เลยเหรอ
ลูกแต่งลูกแต่ง
ลูกแต่งลูกซิ่ง อ้าวได้คนละแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย ของพันเกมเพิ่น ที่แรกเพิ่นซ้ำใหายมาที่นี่ซ้ำให้เพิ่นแล้ว หายกันแล้วนะ
โอ้ยง่วยแห้งกันดิ
หึ
มันดวง
สามกว่า
นึกว่าปลาดูดพี่แจ็ค
เดี๋ยวตัวมันขึ้นในล้อเจ้ามือนั่น
นั่นมา สองตัวแล้วได้มั้ยเนี่ย ได้คนละตัวแล้วเด้ อ่ะ คนละแต้มหมาน
โอ้
แกะได้ไหมเกม
แก่ยากเสียจันพี่
เดี๋ยว โอ้ยใส่ถุงมือแกะมันก็ไปแกะได้ไงอ่ะ
ไม่ทะลุเนาะ
ไม่ฟัง
ช่วงมันลงเนาะพี่แจ็คเนาะ
ใช่ นี่ก็เห็นดำๆแล้วไงก็กดตามเลย
อ้วนตับหรือไข่หรือเปล่า
<laughs> ไม่ขายหรอกมั้ง
ไม่ทันเกม
อ้าวรถมาแล้ว
ตายรถมา
เปิดเกม เข้ามากัน
โอ้โห ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอพี่
ไปดูไปดู
ไม่เอา
เนี่ย
เดียว อันนี้ลูกพี่แจ็คเหรอ
ใช่
สามหน่อยๆเนาะ
สามหน่อยๆ35ได้อยู่ โอ้ยเสียวนั่นอยู่คนเดียวเกมเอ้ย
ปลาเขาแต่เราที่
อันนี้ไม่กล้าดึงจริงๆนะถ้าติดแค่เนี้ยพี่แจ็ค
ใช่ไง
มันหมิ่น
ดีนะอยู่หลายคน นี่ลูกซ้ำนี่ยังพอได้อุ่นใจหน่อยไง
เนี่ย
ถ้าอยู่คนเดียวก็งามไส้เลย
นี่ให้หลุดมือนะพี่ จะไม่ทันเลยนะ
รอตายอย่างเดียวทีนะ โอ้พอดีได้มาซ้ำให้เนาะ สอง